มาปิดท้ายคุยกันเรื่องนี้สักนิดหนึ่งเดี๋ยวสวเขาจะประชุมก่อนจะปิดสมัยประชุมนะ แล้วปิด3 เดือน เหมือนภารกิจสุดท้ายเลยนะน้องไบร์ท
ค่ะ
เพราะ 11 พฤษภาเนี่ยสวชุดปัจจุบันนี่หมดวาระนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ประชุมสมาชิกวุฒิสภาวันนี้ที่สภา เหมือนภารกิจการประชุมสุดท้ายเลยนะ เพราะปิดสมัย3 เดือนนะ แล้วมีประเด็นสำคัญก็คือกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน
ที่มีคุณเสรีท่านเป็นประธานนะคะ
สุวรรณพนนท์
เสรีสุวรรณภานนท์เป็นประธาน
อันน้องไบรท์ไล่ดูอันนี้น่าสนใจนะ
วันนี้ ที่ประชุมเนี่ยจะเสนอผลการศึกษาการพัฒนาพรรคการเมืองและการสร้างพลเมืองในยุคดิจิทัล
ขอลงละเอียดสักนิดหนึ่ง
ปัญหาและแนวทางแก้ไขค่ะ สาระสำคัญสำหรับการศึกษาฉบับนี้ก็คือเสนอให้ปรับปรุงกฎหมายการหาเสียงทางสื่อสังคมออนไลน์ ให้เหตุผลว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาพบปัญหาพรรคการเมืองใช้สื่อออนไลน์นำเสนอข้อมูลสร้างความเข้าใจผิด อันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะพรรคการเมืองใช้สื่อออนไลน์นำเสนอข้อมูลทำให้เกิดความเข้าใจผิด กับ2คือมีความไม่เท่าเทียมในการใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์ นี่ค่ะเขาก็มีการ
ข้อที่หนึ่งคือ ใช้สื่อออนไลน์ทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ค่ะ
อันนี้ ในแง่พรรคการเมืองเขาคุมอยู่กกต.น้องไบร์ทเห็นไหมตอนที่หาเสียงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นพรรคหรือเป็นผู้สมัคร เขาจะต้องลงเลยนะไอ้
ว่าชื่อนี้ชื่อนี้
ภายใต้เงื่อนไขไงเขารับผิดชอบของเขา
ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งแต่คุณเสรีบอกไปพบว่านำเสนอข้อมูลสร้างความเข้าใจผิด
ค่ะ มีข้อมูล
อันนี้สำคัญ มีไหม เพราะมันต้องรับผิดชอบกับเนื้อหาตรงนั้นนะ ถูกควบคุมอยู่นะ จะต้องกำหนดเลยใช่ไหมมีคำตรงท้ายเลยทำที่ไหนอย่างไรเหมือนโฆษณาหนังสือพิมพ์เลย
ค่ะ
ข้อที่สอง ความไม่เท่าเทียมใช่ไหม
การใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์
หมายถึงจะบังคับใช่ไหมว่า อาจจะต้องใช้ให้เท่าเทียมกัน
ในแต่ละพรรคอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพราะที่ผ่านมา คือโดยทั่วไปมันถูกกำหนดด้วยค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะว่าคุณจะจัดสรรยังไง
อันนี้เราวิเคราะห์กันดูนะ เพราะการเลือกตั้งสสความเท่าเทียม ใช่ไหม ถูกกำหนดด้วยค่าใช้จ่ายไม่เกินเท่าไหร่ แล้วก็อะไร ถ้าเป็นรายการกกต.จัดเองดีเบตก็จะต้องให้เวลาเท่ากัน แต่เอกชนไม่เกี่ยว
ค่ะ
สื่อเอกชนไม่เกี่ยว
ค่ะ
เอายังไงต่อ
แล้วก็พูดไปถึงว่าพรรคที่ใช้สื่อออนไลน์มีประสิทธิภาพสูงสุดคือพรรคก้าวไกล รองลงมาคือประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทย ซึ่ง
อันนี้แทรกนิดหนึ่ง จริงเหรอ ก้าวไกลเนี่ยรู้ ในมุมว่ามีผลทีเดียว
ใช่แต่รองลงมาเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยค่ะ
ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะ
แล้วก็รองลงมาเป็นเพื่อไทย
เลือกตั้งที่ผ่านมาเอา ประชาธิปัตย์ใครจำได้โดดเด่น
อ๋อคุณเกตหรือเปล่าคุณเกตชินภัทรในช่วงนั้น
อันนั้นรวมไทยสร้างชาติ
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ที่โดดเด่นที่สุดต้องขึ้นมาเลย
มี
คุณชวน
อ๋อแต่อันนั้นมันเป็น
เพลงของเมธี
MV
ก็หาเสียงมา
แต่ทุกพรรคก็มีเพลง
เอาใช่ไหมเอาถ้าเราจำได้ของประชาธิปัตย์อ่ะ
เพื่อไทย อ่ะคุณผู้ชมช่วยกันนึกหน่อยค่ะ
จำได้ไหม ที่นี่คุณชวนน่ะ แล้วคุณจุรินทร์ขี่ม้าหรือขี่ช้าง
ชะม้าขาวด้วย
ขี่ม้าออกมาเลย ม้าขาว
ค่ะ
จำได้ไหม
ขี่ม้าขาวคุณจุรินทร์
เพลงของคุณเมธีรัมนูนน่ะ
ใช่ โอ
ไอ้ขึ้นมาสิ้
ประชาธิปัตย์ยุคใหม่
ไหนว่าไป
เราเป็นพี่น้องชาวไทย
แล้วไง
แล้วก็อะไรต่อนะ <laughs> จำได้แค่นี้ค่ะ
นี่เดี๋ยวเมธีก็ดูน้อยใจนะ
เช้าวันใหม่ให้พวกเรามีชีวิตใหม่
เนี่ย อันเนี้ย
นี่แหละไบร์ทร้องได้เลย
โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไป พร้อมกัน แสงเรืองรองของยุคสมัยส่องมาดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้าปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตาเห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้ จากวันนี้ ไม่ทิ้งกันตลอดไปเช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงเช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงแสงเรื องร้องของยุคสมัยส่องมาดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้าปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตาเห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้ จากวันนี้ไม่ทิ้งกันตลอดไป เช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงเช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงแสงเรืองร้องของยุคสมัยส่องมาดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้าปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตา เห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเช้าวันใหม่
นั่น25ที่นั่งเลย
ค่ะ
น้องไป25 บาท
25
หลังเลือกตั้ง
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องถือเป็นความพ่ายแพ้นะ
ค่ะ
อันนี้ผมพยายามจะนึกว่าที่โซเชียลประชาธิปัตย์คืออย่างน้อยเพลงนี้เนี่ยมันเป็นที่จดจำนะ ใช่ไหม อันอื่นเอาไว้จำได้ไหม ไอ้นี่ก็มีการเผยแพร่ออกมานะ
ค่ะ
แล้วมันก็ติดปากกูเลยเนี่ย
อืม
อะไรนะ
ลุงตู่เหรอคะ
ไม่ใช่เพลงนี้
โอ้ ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เช้าวันใหม่ให้ทุกคนในชีวิตใหม่
ปล่อยนกด้วยเห็นไหม
สร้างเงินสร้างความมั่งมี ทำได้ไว ทำได้จริง
พอรู้กันมันติดไหม
ติด เพลงมันติดหูค่ะ
เราจะนึกดู นี่ไม่ต้องพูดถึง ถ้าพูดถึงเพลงเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับโซเชียล ถ้าพูดถึงเพลงที่ติดหูที่สุดในการเลือกตั้งที่ผ่านมามีเพลงนี้เท่านั้นแหละ บุรุษซึ่งไปเต้นอยู่ในเวทีหมอลำ
ลุงตู่
เอา ความจำพลาดเคลื่อนแล้ว เพลงลุงตู่อยู่ไหนอันนี้ติดที่สุด
ใช่ค่ะ
ถามเถอะไม่ว่าจะรักหรือไม่รัก
ร้องได้
ท่านก็จะต้องร้องได้ ใช่ไหม
นี่แหละ
ไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดี มือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู
เลือกลุงตู่ได้ลุงตู่
่
พอรู้ท่านี้กลับมาตะกี้นอกเรื่องไปอยู่นั่นแหละ มันแปลกใจนิดหน่อยนะ
ค่ะว่าพรรคที่
ที่ใช้ออนไลน์ประสิทธิภาพได้ประสิทธิภาพสูงสุดคือพรรคก้าวไกล
ค่ะ
รองลงมาคือประชาธิปัตย์
ใช่
และรองลงมาคือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ใช้โซเชียลใช่ไหม
ค่ะใช้สื่อออนไลน์ และมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะคะ
คือก็ต้องยอมรับว่าเลือกตั้งที่ผ่านมา มันเป็นปรากฏการณ์ที่การใช้สื่อโซเชียลที่ประสบความสำเร็จมีประสิทธิภาพมากที่สุดคือก้าวไกล
ใช่
คือมันเห็นชัดไง
ค่ะ
ขณะเดียวกัน มันก็ต้องบอกว่าจำนวนหนึ่ง มันเป็นกรณีออร์แกนิกไหม หรือจะถกเถียงกันว่าจะตั้ง
อืม ค่ะ
เราก็ไม่รู้นะแต่ณเวลานั้นใครก็ต้องบอกมันเกิดขึ้นแบบต่อๆกันใช่ไหม
อืม
ก้าวไกลเนี่ยเอายังไงต่อจะตรวจสอบ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย
คือระเบียบการตรวจสอบของกกต.มันไม่ทันสมัยค่ะเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ปี
ระเบียบการตรวจสอบ
50 อันนี้ในมุมมองของสวนะคะเขามองว่ากกต.ตอนนี้ระเบียบที่จะตรวจสอบเรื่องนี้มันไม่ทันสมัยแล้ว
แล้ว
ระเบียบกกต.ว่าด้วยวิธีหาเสียงและลักษณะต้องห้ามหาเสียงในปี 61 เนี่ยกำหนดกรอบค่าใช้จ่ายการหาเสียงอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้ไม่เกิน 10,000 บาท
คือ ถ้าเราไม่บูตมันก็ไม่ต้องจ่ายอะไรไหม
ใช่ไหมคะก็โพสต์ลงไปเฉย
ถูกไหมถ้าไม่ได้บูตอ่ะ
ๆค่ะ
บูตคือซื้อสปอนเซอร์ ก็โพสต์ลงไปไม่มีค่าใช้จ่ายไง
อืม
แล้วจะศึกษากันยังไง
ค่ะ
ปัญหาที่กกต.พบคุณเสรีบอกว่ายังไง
สื่อโฆษ
รายงานข่าวนะ
ณาหาเสียงจำนวนมากไม่เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบค่ะมีการให้ข้อมูลที่เป็น fake news
กกต.ไม่มีผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย
ดังนั้นตามรายงานของกรรมาธิการชุดพัฒนาการเมืองที่คุณเสรีสุวรรณภานนท์เป็นประธานก็เลยมี
รายงานระบุว่าจะเสนอแก้กฎหมาย
ใช่ค่ะมีข้อเสนอแก้ไขพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองและระเบียบกกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองให้มันทันสมัยขึ้น จะได้ใช้สื่อออนไลน์เป็นการส่งเสริมความรู้การเมืองการปกครอง
เพิ่มช่องทาง
ให้พรรคการเมืองระดมทุนหรือขายของออนไลน์ได้เหมาะสมภายใต้ข้อกฎหมาย
ทุกวันนี้เนี่ยก้าวไกลเขาขายอยู่ไหม ขายไหม
ขายทางออนไลน์ก็ยังมีขายค่ะเขาก็จะบอกว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมา
ขายนะ และการควบคุมการหาเสียงเลือกตั้งด้วยการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย และคำนวณค่าใช้จ่ายผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย รวมถึง
คอนเทนต์ผู้สมัครหรือโจมตีพรรคการเมือง การเอาผิดผู้กระทำความผิด
ตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญ
รวมทั้งผู้แชร์ข้อมูล
รวมทั้งผู้แชร์ข้อมูล
ที่คือจุดประสงค์ต้องการจะให้เกรียนคีย์บอร์ดเกิดความเกรงกลัวค่ะ
ก็ประมาณว่า เกิดมีการแชร์ออกไป กฎหมายเลือกตั้งจะกำหนดว่าผิดแล้วข้อเสนอเดี๋ยวรอดูวันนี้ดีกว่า วันนี้เข้าสภาใช่ไหมวุฒิสภา
ประชุมวุฒิสภา
เป็นรายงานการศึกษาซึ่งเสร็จแล้วจะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการถูกไหม
ค่ะ
อันนี้มีเรื่องคนแชร์ด้วยนะ
คนที่แชร์ข้อมูล
ไอ้คนแชร์เนี่ยมันจะมีประเด็นว่าถ้าเกิดประเด็นนั้นเกิดเป็นข้อมูลซึ่งถูกบอกว่าเป็น fake news หรือถูกระบุว่ายังไงนะโจมตี
เป็นการโจมตีพรรคการเมือง
แล้วคนแชร์ผิดด้วยเหรอ
บอกจะเอาผิดคนที่กระทำผิดค่ะแล้วก็จะคนที่แชร์ข้อมูลด้วยเกรียนคีย์บอร์ดจะได้เกิดความเกรงกลัว
อันนี้เป็นข้อเสนอนะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง การ หาเสียง ผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วมันจะครอบคลุมไปถึง มันพิสูจน์กันได้ไหม ว่าเป็น
ของพรรคการเมืองเองหรือว่าของ
หรือผู้สนับสนุน
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ง่ายนะ มันไม่ง่ายนะ ใช่ไหม
ค่ะ
เอา ท่านผู้ชม